สวัสดีค่ะวันนี้เราในช่องฟีฟ่าแชนแนลโอเคมาแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ร้านตำบึงการหรือร้านที่เราเพิ่งถ่ายคลิปไอ้นั่นไปนะครับคลิป Roblox กันนะครับ อ่ะ ไปเราไปเริ่มมาเล่นอะไรเลย อันนี้คือที่ตำบึงการ ขยับมา ได้นะที่คลองบายพาสจังหวัดจันทบุรีนะครับถ้าอยู่จังหวัดจันทบุรีก็สามารถมาได้นะครับหรือใครเคยมาแล้วก็มาอีกได้นะครับ มาอ่านอะไรทุกคนเห็นไหม อ่านว่าตำบึงการ
เออ ไปฟีฟ่าไปก็พ่อเจ้า
นี่เดี๋ยวพ่อไปส่งบ้านยา
แล้วเขาไปวิ่งออกทางไหนวะ
ก็เดี๋ยวไปพร้อมกันนี่แหละ
งั้นแล้วเดี๋ยวก็นั่นก็ให้บอกโทรบอกแม่แม่เก็บของไปนอน
บรรยากาศตอนกลับบ้านนะครับ
แต่ก็ไม่แน่ก็อาจจะ
แค่ล็อกเดียวสูงจะตัดไปของน้ำเย็นนี่เลยวะ แค่ล็อกเดียวเอง
ย่าเร็ว
ไม่ต้นเล็กมันก็ต้องให้พวกเนี้ย
ปิ๊บปิ๊บปิ้ว มิวมิว อันนี้คือบรรยากาศทางกลับ
อย่าไปพ่นยาแม่มึงเนี่ยเป็นแบบนี้เลย บอกไปเอาไปหน่อย
อะไรอ่ะ ยายใครออกมาเย่เย่ ทุเรศอ่ะ ทุเรศอ่ะยายยายทุเรศอ่ะ ยายคนทุเรศอ่ะ ยายทุเรศจัด ไม่ทุเรศจังวะ เดี๋ยวพอตอนใกล้ๆบ้านเดี๋ยวมานะครับ
เออ
ผมลืมบอกเดี๋ยวตอนพอถึงใกล้ๆพอจะถึงบ้านแล้วอะ เดี๋ยวผมกดบอกเอง โอ้โหอยากมาเล่นตรงนี้โอ้โหโคตรมืดจัดทุกคนน่ากลัวป่าเลยเนี่ยโอ้โหยิ่งน่ากลัวกว่าเดิมตรงนั้นน่ะตรงที่ผมบอกว่ายิ่งน่ากลัวกว่าเดิมอะ มันอะเคยเป็นสุสานมาก่อนแล้วมันมีคนตายเยอะมาก
โม่
แล้ว เลยเขาเอาเจ้าที่อะมาทิ้งไว้ตรงนี้กันไง แล้วเป็นเจ้าที่ที่มันสูญสลายไปเยอะอะเป็นเจ้าที่ที่มันสูญสลายอะโคตรน่ากลัวตรงนั้นนะทุกคน
แต่มาถึงแล้วนะ
สวัสดีผู้ที่เคารพแต่พวกคุณครู
ยัง
ตอนนี้ก็จะใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับทุกคน เหลืออีกไม่ห่างไกลโอ้โหน่ากลัวจัด โอ้โหน่ากลัวจัดมีบ้านร้างไว้ด้วย โอ้โหตรงนี้ยิ่งน่ากลัว ดูดิ ข้างในสุดน่ะน่ากลัวสุดอุ้ย อุ้ยแต่จะใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับ
2,000 กว่า
อืม
โอ้โห
จะใกล้ถึงบ้านโอ้
แพงแพง
โหตรงนี้น่ากลัวจัด ต้นไม้บางเต็มจัด
ขนมจีนข้าวเหนียว4 กระติบ 5 กระติบ ตาย
โอ้โหตรงนี้ยิ่งน่ากลัวกว่าเดิมหลังบ้านตรงนั้นอ่ะ ตรงนี้ก็น่ากลัว ทำไมมันน่ากลัวจัง
ทีเดียวไม่ต้องมาแล้ว เลยก็ไม่เลย
เพราะวันนั้นอยู่กันมากับแม่อาหม่อมตอนนั้นที่เขายังมีกันอยู่
ลอยก็ไม่ลอย
เออ
สั่งแค่ไม่กี่อย่างเองสี่อย่างเองพันกว่าเนี่ย
อืม
อีสปาสปาย บอรชิมปาปา ชามาซีม ชามาซีม อัปปานาชิม อัปปานาชิม อัปปามาชิ
เป็นหาอะไรนะโตไข่วะใจหาอะไร
ม ปานาชีโอ้โหยิ่งน่ากลัวกว่าเดิมตรงนี้ ตรงนี้ก็ยิ่งน่ากลัวกว่าเดิมครับ ตรงนี้เป็นปลารำข้างหลังของปลารำก็ยิ่งน่ากลัว น่ากลัวจ้าตรงนี้
อะไรของมัน
ตรงนี้ไม่มีใครอยู่แล้วใช่หรือเปล่า บ้านไม้หลังใช่ด้วยครับ เป็นบ้านร้างไปแล้วครับ โอ้โห น่ากลัวกว่าเดิมครับ โอ้โห บ้านหลังนี้ยิ่งน่ากลัวกว่าเดิมบ้านร้างไม่มีใครอยู่ อุ้ย บ้านหลังนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพราะมันเป็นร้านนะครับ
มีนกเอี้ยงนะครับ
โอ้โหน่ากลัวจัด อันนี้นกเขานะครับ <laughs> หลอกเล่นนกเอี้ยง
อันนี้ปลาลำเรียนพอนะครับ
อันนี้ปลา ร้าจิ้วจงจงจงต้นนะตันตันตันเฮ้ ย่าอยู่ตามหลังเราอยู่
ยางมา
ฮะ
ยางมา
ย่าไปไหน
ไม่รู้ จะไปกินเหล้าที่ไหนที่ไม่รู้
ข้างหลังอ่ะคือใคร
ไม่เดียว
นี่ข้างหลังอ่ะใคร
มีนกเอี้ยงนะครับ
เอียง ทำไมเสียงยายแหบๆอะ เสียงยายเปลี่ยนไปอะ
ยาย พ่นยาแมว 2 ที บอกไม่เอาแล้วจะเอาดีแล้วก็ ผลละหาย
ตอนนี้ใกล้ถึงมากๆแล้วครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างไปแล้วครับ
ไปกับยาเลยปะเนี่ย หรือให้ไปส่งบ้านยา
ไปส่งมันย่า
ไม่ได้ยาเขาจอดแล้ว
ยางอ่อนไม่เติมลมเดี๋ยวก็รั่วจนได้โอ้
ไป เนี่ยถึงไปเลย
ดอกยางก็ไม่มียางอ่อนมากเลยนะ
ตอนนี้จะใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับ
อย่าลงทางนี้สอนไม่จำ
ไปเร็วๆ
โดนคอหัวก่อน
จะใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับ
ย
นี่
เข้าไป
างมันอ่อนมากไปเติมซะ
อ่ะ ทุกคน
แล้วดอกยางก็ร่นแล้วด้วย
ไปไหน จะใกล้ถึงบ้านแล้วครับไปเลยบ้าฮู ว่าไอ ชามี say goodbye
ว่ากินเบียร์กันเว้ยไม่ชวนเลยเนาะไม่ชวนเลยเนาะ
โอ้โหใกล้ชัด ชัดอยู่ชัดอยู่ โอ้โหทุกคนบ้านนี้คือบ้านที่เราขอบอกมอบให้
บอก ทุกคนแค่นี้ก่อนนะเราจะอาบน้ำแล้ว
อันนี้คือบ้านย่าของเรา นะครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับคลิปนี้ก็จบลงกันแค่เท่านี้นะครับไม่มีอะไรหรอก บ๊ายบาย
ขอตัวอาบน้ำ